Evolution ผู้พิชิตโชคชะตา damage บวกสองอัตรายิงบวกหนึ่งความเร็วโหลดลบหนึ่งพลังแห่งโชคชะตาจะลงทันกระดูกกิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่ เจ็ด สิงหาคมไปจนถึงวันที่ ห้า กันยายนนี้เท่านั้นนะครับผมนะกิจกรรมนี้ให้เล่นกันยาวๆหนึ่งเดือนเลยทีเดียวเนี่ยก็อย่าลืมไปลองเล่นกันดูได้นะผมนะ Evolution ใหม่ เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับ Top Up ขับเคลื่อนสมรภูมิเพียงเติมเพียงหนึ่งเพชรรับตัวละครฟรีดิมิทรีฟรีเพียงแค่หนึ่งเพชรนะผมนะกิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่ เจ็ด สิงหาคมไปจนถึงวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้เท่านั้นนะผมนะก็อย่าลืมมาเติมกันได้นะผมนะเพียงแค่หนึ่งเพชรก็สามารถรับตัวละครฟรีได้แล้วนะครับผมผมจัดประหยัดจริงจ่าย สามสิบห้า บาทรับ สามร้อย เพชรนะครับกิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ หก สิงหาคมนะครับผมใครเร็วก่อนก็ได้ก่อนนะผมนะกิจกรรมนี้อยู่ที่ Shopee Play เดี๋ยวผมใครสนใจก็อย่าลืมไปดูรายละเอียดได้ที่ Shopee Play เลยนะครับ และก็สวัสดีครับทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่เกม Garena Free Fire แล้วนะครับผมวันนี้อยู่ผมคนหล่อคนเดิมเนี่ย โอเคสวัสดีกันด้วยนะครับผมมาวันนี้เราก็จะมาทำการอัปเดตกิจกรรมกันหน่อยนะฮะเป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดเลยที่เพิ่งเข้ามานะครับผมนะอืมทุกคนก็อย่าลืมเติมนะผมนะเติมหนึ่งเพชรนะเติมสามสิบกว่าบาทปะสามสิบห้าบาทหรือเปล่าได้ตัวละครฟรีนะผมนะเติมสะสมไปก็ได้ไม่เป็นไรเผื่อแบบ มันยังไงมันดังไงมันแบบคนนิยมใช้ไงเหมือนอันเนี้ยเหมือนไอเอล็อกอะนะเออไม่ใช่เอล็อกดิไม่ใช่อะไรเออโคโน่เออเหมือนโคโน่เนี่ยผมนะเหมือนโคโน่แบบคนนิยมใช้อะไรกันอย่างนี้ผมก็เติมไปแค่สามสิบห้าบาทได้ครับผมนะอืมแนะนำว่าให้เติมนะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาทำการอัปเดตกิจกรรมหน่อยเลยครับผมจากคลิปที่แล้วที่ผมได้ทำการสุ่มนี่ไปนะผมนะสุ่มนี่เลยเนี่ยใครที่ยังไม่ได้ดูนะผมก็สามารถเข้าไปดูได้นะผมนะในคลิปล่าสุดนะครับการสุ่มอ่า skin ปืนใหม่นะผมนะเป็น skin ปืน Evolution เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับผมอืมถือว่าเท่เลยนะ skin นี้นะคือแบบเท่โคตรๆเลย skin เนี้ยดูดิเดี๋ยวผมให้ดูนี่นะนะแต่เพื่อข้ามดูท่าทางมันดูดิ นี่ฟิงผ่ามิติเรียกปืนออกมาโคตรเท่ท่านผู้ชม โอเค ผมจะมาอัปเดตกิจกรรมในวันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่ทุกคนน่าจะเห็นกันแล้วล่ะนะครับผมนี่เป็นกิจกรรมนี้เลยเนี่ยผมนะอย่างแรกที่เราจะเห็นก็คือรถซิ่งนะผมเพียงให้เราเล่นห้าครั้งนะผมนะลงไปเล่นในเกมนะผมนะห้าเกมนะผมก็จะได้มาแล้วนะผมนะ skin รถใหม่นี่ครับผมต่อมาก็จะเป็นนี้เลยที่ผมอยากจะมารีวิวท่านผู้ชมดูคือเป็นชุดที่ผม รอมานานมากนะเดี๋ยวอยู่ไหนเอาชุดไปไหนนี่ ไหนวะ ฮัลโหลชุดหาย คือเป็นชุดที่ผมรอรอรอคอยมานานนะชุดเนี้ยชุด Phoenix Force นี่นี่นี่เลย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 เดี๋ยวผมนะเล่นหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีรับฟรีเสื้อแชมป์นมนะใส่ปุ๊บแชมป์ปั๊บ คือถ้าใส่ชุดนี้คือต้องแชมป์อ่ะดูดีท่านผู้ชมเป็นชุดที่เท่มากเลยนะผมนะเห็นปะคือเป็นชุด Phoenix Force นมมาชุด Phoenix Force ที่ทีม Free Fire เราทำการไปอ่าคว้าแชมป์มาได้เดี๋ยวผมนะเออคือไปคว้าแชมป์โลกเลยนะแชมป์โลกของ Free Fire เลยเนี่ยผมนะเป็นชุดนี้เลยเนี่ยผมใส่เสื้อนี้ใส่เสื้อนี้กันทั้งทีมเลยแล้วก็ไปคว้าแชมป์กันนะครับผมนะเราก็จะทำการแบบรับเสื้อนี้เดี๋ยวผมเพียงแค่เราเล่นแค่หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเนี่ยผมผมว่าเป็นเสื้อที่คุ้มมากเลยนะผู้ชมนะคือเสื้อที่สวยมากเลยเออคือแบบ คือมันสวยเออคือแชมป์ใส่แชมป์ใส่แบบใครที่แบบชอบแบบติดตามคนดังและเห็นคนดังทำอะไรดังๆแล้วก็ตามตามอะไรก็สามารถมาใส่กันได้นะผมนะเป็นเสื้อฟรีเป็นเสื้อที่สวยนะผมนะเป็นเสื้อฟรีศูนย์เพชรอะเออเพียงแค่เล่นยี่สิบนาทีนะผมเอ้ยหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีก็ประมาณหกอ่าสองชั่วโมงนี่ครับผมนะอืม โอเคถัดมาก็จะเป็นนี่เลยเนี่ยนะซุ้มแต่งกายสบายกระเป๋าซุ้มแต่งกายสบายกระเป๋านี่คือให้เรามาแลกของนี่แลกของก็คือแล้วผมมีผมมีหมดทุกตัวแล้วอ่ะผมมีหมดทุกเกือบทุกตัวแล้วเนี่ยตัวนี้ก็มีแล้ว มีหมดแล้วมีหมดมีหมด คือมันเป็นชุดฟรีท่านผู้ชมเข้าใจปะมันเป็นชุดฟรีผมมีหมดแล้วอะผมแค่จะแลกแค่นี้แล้วกันนะ จะเอาแค่แบบปัดปืนนะเพราะว่าปัดปืนน่าจะคุ้มสุดแล้วเพราะว่า ผมมีหมดแล้วอะอืม สำหรับใครที่มีหมดแล้วก็สามารถมาแลกบัตรปืนได้นะผมนะเพราะแค่คุ้มอยู่นะถัดมาทีเด็ดเลยก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยเนี่ยนี่เป็นไอวอเขียวนะผมนะไอวอที่ผมไปลง rank ผมไปลงเล่น rank เปิดตาแรกเมื่อกี้คือแบบคนลงเล่นอย่างเยอะเออคือคนใช้เยอะมากนะผมไอวอเขียวคือใช้เยอะจริงๆนะเออใช้เยอะใช้หลายคนมากเลยผมก็จะทำการมาแลกไอวอเขียวเลยกันมาหนึ่งสองสามแลกมา นี่โอ้โหสุดยอดไปเลยไอวอเขียวสวมใส่เลยนี่ผม แล้วก็จะเป็นผ้าปิดปากนะผมนะผ้าปิดปากอันใหม่นะนี่ไอเวอเรสไนท์เดียวผมนะผ้าปิดปากเท่อยู่นะดูดิ มันเหมือนปากซอมบี้ปะเออเหมือนปากซอมบี้อะไรอย่างงี้นะผมนะเข้ากับผมเลยนะเป็นไงเข้ากับผมของเจ้าตัวอ่าตัวนี้มันชื่ออะไรสักตัวลืมชื่อมาแล้วตัวนี้ <laughs> โอเคกดแรกมาเลยครับผมนะ นี่หล่อเท่สวมใส่ดิ นี่เป็นไงเท่อยู่นะผู้ชมนะเท่อยู่เดี๋ยวผมรอเสื้อ Phoenix Force ก่อนรอเสื้อ Phoenix Force ก่อนถ้าผมได้เสื้อ Phoenix Force มานะอือหือผมบอกเลยว่า โคตรเท่จระเข้ฟาดหางอ่ะเออ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมลองดูไอวอลดีกว่าไอวอลไอวอลไอวอลอยู่ไหน ไอวอลนี่ดีผมเป็นไอวอลเป็นไง skin ไอวอลท่านผู้ชมคิดว่าไงเท่ปะ นี่จากปกติที่ผมจะใช้ตัวนี้นะจากปกติที่ผมจะใช้ตัวนี้นะผมนะตัวนี้มันก็ มันเท่อยู่นะมันเท่อยู่ตัวนี้นะแต่ สีเขียวอะดูดิมันเป็นไอวอลฟรีแถมเป็นไอวอลยักษ์ด้วยอะเออผมว่าเท่นะมันเป็นไอวอลยักษ์อะเออมันเข้ากับธีมอะไรผมไม่แน่ใจนะว่าไอวอลเขียวมันเข้ากับธีมอะไรนะเออมันธีมยักษ์ธีมธีมมันคืออะไรฤดูกาลอะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอธีมยักษ์มันให้มานี่คืออะไรเนี่ยนะแต่เอาเถอะของฟรีรับรับไปเถอะเลยครับผม นี่ถัดมาก็จะเป็นเจ้าตัวเดกินะ skin เดกินี่โนมนะ skin นี้นะเออ skin กูหูอ่านักซิ่งเดกิเนี่ยผมนะเออสวยงามเลยทีเดียวผมว่ามันก็ต้องแลกอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันมันของเกลือ skin ปืนมันเกลือนะผมผมแลกสะสม อ่าคู่หูสะสมไว้แล้วกันในผมนี่เป็นไงสุดยอดไปเลยสมใส่ไปแล้วกัน แต่ผมไม่เล่นหรอกตัวเนี้ยมันมันไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ <laughs> แล้วก็เราสามารถเป็นแลกตัวนี้ได้ด้วยนะผมนะ skin ปืนนะผมนะแลกได้อนันต์เลยนะไม่สามารถยังไงคือแบบแลกได้จนหมดเลยถ้าเรามีเท่าไหร่ก็สามารถเอามาเททิ้งตรงนี้ได้เลยนี่ผมนะเอามาเททิ้งอยู่ด้วยจะได้ของฟรีไหมจะได้จะได้ถาวรไหม ดูดิ ผมเปิดรัวๆเลยอ่ะดูดิ ดูดิ ดูดิไม่ออกเลย ดูดิ <laughs> ดูดิของมันเกลือขนาดไหนนะท่านผู้ชมขนาดของเกลือผมยังเกลือรหัสผมอ่ะดูดิ เอ เค ได้มาสิบสามวันโอ้โหแม่เจ้า เอ เค ได้มาสิบสามวันสเปซได้เท่าไหร่สเปซได้มา หนึ่งวัน แล้วได้อะไร เอ เค เอส เอ เค เอส ได้มาอีกสาม เอ เค เอส ได้มาสี่วันอืม อัตรายิงเหรอเฮ้ย เอ เค เอส อัตรายิงเหรอสวมใส่เลยทีเดียว เอ เค เอส อัตรายิงไว้ท่านผู้ชมเอ้ย skin นี้ดีอยู่นะถ้าออก เอ เค เอส ถาวรผมว่าเฟี้ยวเลยนะ เอ เค เอส อัตรายิงเนี่ย เพราะว่า เอ เค เอส มัน damage เยอะอยู่แล้วนะผมนะ เอ เค เอส มัน damage ดอกไอ้ดอกแปดสิบเก้าสิบนั่นแหละ เออยิงแบบสองเม็ดก็ร่วงแล้วอะ เอ เค เอส นะผมนะเพราะว่าผมใช้อ่าได้ลั่นอ่า damage สองไงเนี่ย คือตอนนี้เนี่ยผมแนะนำให้ท่านผู้ชมรอนะผมนะเล่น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 ไปเลยเนี่ยผมนะเล่นไปจนครบหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีแล้วก็สามารถมาแลกเป็นชุด Phoenix Force ได้นี่ผมนะคือเป็นชุดที่เท่แล้วก็เฟี้ยวมากเลยนะ The The Champion เนี่ยผมนะเออนี่ เท่เลยเนี่ยโอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชื่นชอบก็ลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยเนี่ยผมนะคำพูดคำจาไหนที่ผมพูดแล้วมันติดติดขัดขัดหรือฟังแล้วมันไม่ถูกหูมันไม่สบายใจยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไปด้านล่างเลยนะครับผมนะโอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละนะครับผมถ้าใครชื่นชอบอย่าลืม subscribe และแชร์กันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะสวัสดีครับ